หมายเลข3แทนเนินอังคารนะคะ อังคารก็มี3อังคารนะคะ มีอังคารต่ำอังคารกลางนะคะ หรือที่เรียกว่าอังคารที่ราบลำบาก แล้วก็อังคารสูงนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าอังคารต่ำนะคะเขาอยู่ตรงข้าม ข้อพับหัวแม่มือนะคะ ตรงนี้นะทายว่าถ้าเป็นหญิงนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกรังไข่นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์อัณฑะนะคะ ต้องดูว่าตรงเนินตรงนี้มันมีปัญหา มันมีแผลหรือว่ามันมีรอยอะไรที่แบบว่าไม่เสมอหรือเปล่านะคะ ส่วนที่ราบอังคารนะคะ อังคารกลางนั่นเอง เขาเรียกว่าที่ราบลำบากนะคะ ส่วนมากเส้นวาสนาใดๆนะคะ ที่มาอยู่ตรงจุดนี้นะคะทำให้วาสนานั้นลำบากนะคะ ควรเติมเส้นช่วยก็คือต่อขึ้นไปนะคะ ให้ถึงเส้นใจค่ะนะ จะได้ไม่เหนื่อยมาก ส่วนอังคารสูงเนี่ยคือแสดงถึงอารมณ์นะคะ อารมณ์ร้อนไหมหรืออารมณ์เป็นยังไงก็จะดูจากเนินนี้นั่นเองค่ะ ก็คือข้างล่างนิ้วก้อยมานะคะ และอย่าลืมกดตามกดติดใจ กดแชร์ กดใจเป็นกำลังใจให้คุณโซริด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ